เจอกัน
ทำไมกูเล่นตอนแรกกูก็เป็นเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
เกินเลย
เกินไป
อ่าขอขอพูดหน่อยได้เดี๋ยวกูไปชวนคนอื่นมาเล่นเพิ่มก็ได้
เมื่อเมื่อกี้ใครซ่อมไฟบ้างครับ
สีขาวครับ ตรงนั้นมีเยอะมากอะแต่แต่ไปเห็นน่ะคือมีเรากับบอสบอสมาถึงแล้วซ่อมกันอยู่สองคนแล้วก็มีคนมาอีกเพียบเลยอะ
เออใช่ผมเห็นว่าพี่ฝ้ายเพิ่งเข้ามาพร้อมผม พี่ฝ้ายเพิ่งเข้ามาพร้อมผม พี่ตีอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ตอบด้วยว่าแต่ตู้ได้ปะล่ะ
พี่ฝ้ายเปล่าพี่ฝ้ายเปล่า
ไม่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 จะไม่โหวตใคร skip โหวตอยู่
อยู่มุมอร่อยตลอดเวลาครับผม
แล้วตู้เซฟมึง
โหวตสีโอเคตกใจหมด
เอ้ยมีคนโหวต
ใครโหวตวะเนี่ย
กูต้องตายฟรีแล้วเนี่ย
คนอยู่ไหนกันหมดวะมึงคนอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยกูยังไม่ได้ฆ่าเลยนะเนี่ย
ผมเจอศพอยู่ตรงห้องที่มันมีตรวจชีพจรนะครับ
นี่เมื่อกี้ผมเห็นพี่ทำอะไรอยู่
ยืนอยู่แอดมินตลอดเวลาจิม
จริงปะเนี่ย
จิม
จริงปะเนี่ย
อ่าผมทุบตัวเองก่อนผมไปทำ quest ตรงเสาไฟด้านล่างแล้วก็วิ่งมาเจอศพแต่ว่าแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ย
เปิดเพลงวะ
แต่ว่าก่อนก่อนที่ผมจะเจอศพอ่ะเหมือนเหมือนจะเจอใครไม่รู้อะอยู่ตรงห้องห้องฆ่าเชื้อโควิดอ่ะ
ถ้าตรงหน้าห้องอ่ะเห็นสีม่วงแหละ คนที่ออกมาจากห้องชุดๆมีสีเขียวกับสีขาวแล้วก็เดินขึ้นไป
กูเข้ามา
เข้าอ่ะ
แต่เห็นสีเขียวอ่ะอยู่อยู่กับเราตอนตั้งแต่ห้องปั่นไฟแล้วก็หายไปไหนแล้วก็แยกกันเลยตรงนั้น
มันมีมันมีครั้งหนึ่งที่ผมเดินเอ่ออยู่ห้องขวาขวาผมจำชื่อห้องไม่ได้แล้วผมเจอตู้เซฟเว้ยแล้วมันแบบเป็นจังหวะแบบห้องปิดพอดีผมก็เลยรีบเดินออกมา กลัวกลัวระแวงมีมีสีดำกับสีเขียวที่ขึ้นไปซ่อมไฟตอนไฟดับใช่ไหมตรงขวาบนที่ผมเดินขึ้นไปแล้วเจอพอดีอยู่กันสองคน
เขาอาจจะฆ่าก่อนหรือเปล่า
ตู้เซฟ
ไม่ไม่
เอาแล้ว
กูว่าคนอย่างเงี้ยนะมีมี
เอา
มีมีไม่รู้ประโยชน์เลย
ไม่รู้
ไม่มีประโยชน์เลย
คลิปก่อนแล้วกัน
ในทีมไปอะไรก็
จัดมาจัดจัด
ไปขี่ไม่ได้เว้น
ไปก่อนเลยไปแล้วเจอกัน
เฮียเอ้ยคนไปไหนหมดวะตะกี้กูน่าจะฆ่าสีดำไปแม่งเอ้ยช้าไปแล้วช้าไปแล้วพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายเราจะโดนเราจะโดนอันนั้นก่อนหรือเปล่าเราจะโดนจะโดน หมวยจะโดนจะโดน
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลยอุ้ยเหี้ย
เจ็ดเค
ลอยลอยชื่ออะไรวะเนี่ย
ลอยอยู่บนอากาศหรือเปล่า
เจอศพตรงไหนอะพี่
เอ่อเราไม่เล่นอยู่ไหนครับ
โรมิลินอยู่ในห้องคอมมูค่ะ
ออกมาทางซ้าย แล้วตรงด้านล่างเสาด้านล่างไอเสาที่มันเคลื่อนตัว มันมีศพอยู่ตรงเสาเลย เป็นศพอูซุย
สีดำหรือเปล่าวะแต่ก็ไม่น่ามั้ง
น้อง
ผมว่าอาจจะไม่ใช่สีม่วงก็ได้ เพราะว่ามันมี
ไม่ใช่สีม่วงไม่ใช่สีม่วงสีม่วงบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหรีบแค่ตัวเลยนะโอ้โหจริงหรือเปล่าโรมิลินหรือเปล่ากูว่า
คนละหมัดละกัน
อะไรไม่ได้บทฉันทำไม
เจอกัน
เจอกู ไม่ได้ไปไหนหรอกนะเพราะฉันจะฆ่าแกยังไงล่ะ จะฆ่าแกยังไงล่ะ
บอกเลย
เสาคอมมูเมื่อกี้
ป้ายแม่งฆ่ากูตั้งแต่เริ่มเกม นี่กูต้องตายฟรีแล้วเนี่ย
ช็อตนัวช็อตนัว
โมจิแม่งไม่เห็นเราป่ะ
ไม่ต้องพูดเลยพี่ป้ายไม่ต้องพูด
เอาละจะกัน โอ้ทำไมไม่ได้เป็นวะหาคนสติ๊กก่อน ผมเชื่อมั่นโห คนเต็มเลยคนเต็มเลยเอาละ ช็อตเด็ดของฆาตกร ปาดแปรดฆาตกร ปาด แปรดโอเค
พี่บอสพี่ไม่เห็นศพเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้สีม่วงเพิ่งวิ่งผ่านฉันไปนะ
พี่บอสพี่ไม่เห็นศพเหรอพี่
มึงกูไม่เห็นจริง
ๆเอาแล้ว
โชจิถ้ากูถ้ากูเป็นฆาตกรแล้วมึงเดินมากับกูกูจะฆ่าทำไมถ้ามึงจะเดินมาอยู่แล้วถูกไหม
พี่พี่พี่มันอยู่ข้างพี่เลยนะเฮ้ย
กูกูเดินมาทางขวาเอาอย่างนี้ตั้งแต่เราเล่นกันมาสมมติถ้ากูถ้ากูเป็นอ่ะกูจะฆ่าไหมแล้วมึงเดินมาพอดีอ่ะกูจะฆ่าทำไมถูกไหม
คนร้ายก็คือ
ผมอยู่ห้องจรวดครับมีเห็นสีเขียวกับสีดำด้วย
ผมเติมน้ำมันครับฆาตกร ปาด แปรด
อันนี้ใครพูดนะเติมพูดปะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคโอเค
แสดงว่าพวกพวกจรวดอ่ะใครมึงใครจรวดบ้างนะขออีกรอบ
มีผม
เติมอ่ะฮะมีใครอีกมีใครอีก
นายขาวก็ได้นะเอา
พี่ไปไม่มีอะไรจะพูดหรอ
เอาราชกัน
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าพี่อยู่ข้างล่างไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
คือตอนนี้
พี่อาร์มอยู่ไหน
เอาอีกแล้วเจอกัน
ใครโหวตกูสองคน
กูโหวต
เจอกัน
แล้วว่าช็อตหากินแล้วก็ต้องมาปัดแปรซะเลยเร็ว อ่าโอเคขอบคุณครับ ไฟดับอีกแล้วอ่ะอะไรเนี่ยเอ๊ะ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 อ๋อเอ๊ะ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 ปาดแปรซะเลยโอเคไม่โดนปาดไม่มีใครซ่อมไฟจริงเหรอไม่ซ่อมให้ก็ได้ไม่มีคนซ่อมไฟจริงดิอ๋อโอเค
ใครเจอ
กูจะเล่นยังไงวะเนี่ย
กูเจอข้างล่างแค่นั้นแหละเสาอากาศ
เสาตรงข้างๆแถวแถวห้องน้ำมันป่ะ
ล่างสุด
สีดำสีดำ
หนูหนูยังเดินสวนพี่พี่สีขาวอยู่เลยตอนแรกหนูเดินมากับพี่สีแดงหนูมีสแกนนะ
แล้วพี่ปอนอยู่ไหนอะพี่คือคือผมเห็นอะอยู่แถวห้องน้ำมันก่อนหน้านั้นอะพี่ไปไหนมา
อยู่ตรงห้องไฟมีบอสบอสเห็นแน่ๆ
ไม่ไม่ก่อนก่อนหน้าห้องไฟอีกอะพี่
อยู่กับ
ห้องไฟ
อยู่ชืดๆกับไอ้น้องเนี่ยน้องน้องจีจีเนี่ยแล้วก็วิ่งไปห้องไฟเพราะไม่มีใครแก้สักที
ฆาตกรสติ๊กกันเองป่ะพี่ผมว่าพี่ปอน
ใครมันยังโหวตกูอยู่อีกวะ
เรียบร้อยเจอกัน
เจอกัน
มาสแกนด้วย
ไอ้เหี้ย ไว้ quest หมดแล้ว
หลอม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 
ผู้ชายสแกน
อะไร
เอ้ยเดี๋ยวผมมา
ถัดไปทำไม quest ตรงนี้มันเรียงกันหมดไปหมดเลยวะไอ้ มึงโดนปาดแปรดเอาซะเลยอยู่ไหนวะเนี่ยเออสักที ฆาตกรเป็นช่างไฟปะเนี่ยปิดเก่งเหลือเกินเฮ้ย quest จะเสร็จแล้วนะฆาตกร
quest กูจะเสร็จอยู่แล้ว
ผมเจอศพอุซุยอยู่ตรงทางเดินตรงกลางครับ
ใช่เหรอ
อืมตรงที่เรา
นี่อันนี้คือจะบอกเลยตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยกูอยู่กับโชจิตั้งแต่เริ่มเกมโชจิยังไม่มาเลยเนี่ย
ผมเห็นสีเขียวว่าซ่อมอยู่ตรงซ่อมสายไฟอยู่ตรงห้องต้นไม้
แล้วเติ้งเห็นใครไหมแถวนั้นนะ
สีม่วงเต้นอยู่อะเต้นเต้นอยู่อะ
ก็คือเต้นแล้วแบบมีศพอยู่ข้างๆ
เต้นหน้าศพเนี่ย
โชจิมาหรือยังหน้าแม่งไม่ได้เล่นสักที
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า
เอ้าทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว
สีม่วงเอาเลย
ทำไมโดนนัว
เดี๋ยว
ผมก็โดน
เอา
ผมก็โดน
เลยอยู่หน้ากล้องเฉยเอง
เดี๋ยวกัน
quest หมดแล้วอะ quest ไม่มีแล้วอะทุกคนอะไรวะเฮ้ยอะไรอะ
เออผมมาแล้วมา
มาคือกูเข้าใจแล้วคือคือกูไม่มีอะไรคือกูไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่กูเดินไปที่อื่นคือกูไม่รู้ว่าโชจิ เอ เอฟ เค อยู่ตลอดเวลาจริงหรือเปล่า
อาจจะฆ่าเพชรตรงนั้นแล้วชนให้โชจิก็ได้ skip ด้วย
เนี่ยพี่ฝ้ายพูดเหมือนตาแรกที่พี่ฝ้ายเป็นอะแล้วพี่ฝ้ายบอกให้ skip skip skip
เอ้า น้อง
น้องฝ้าย
ทำไมผมอยู่เฉยๆผมโดนเนี่ย
เออพี่ฝ้ายก็อยู่ทำ quest อยู่ใช่
อยู่ตรงอยู่ตรงมุมอร่อยของ ชาวเราชาวโดดมึงโดดขึ้นมาดิมา สักทีหนึ่งมา เฮ้ยใครจะเสร็จแล้วนะฆาตกรเฮ้ยว่าไป เอ้ยจะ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 เอ้ย
ทำไมผมอยู่เฉยๆผมโดนเนี่ย
เออพี่ฝ้ายก็
何お前はもう死んでいる。
เอ้ยจะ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 เอ้ยจะ
สีชมพูคนดีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
มีใครเห็นโชจิไหม
ไม่เห็นค่ะ
คือผมมาเห็นสีชมพูกับสีม่วงอ่ะอยู่ด้วยกันตรงห้องสแกนสองคน
ใช่สองคนนี้บริสุทธิ์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะสแกนกันแล้ว
เอ่อคือตอนเนี้ยคิดว่าไม่โชจิก็เติ้งเป็นแต่ว่ากูไม่รู้ว่าใครนะเพราะว่าไอปอนอ่ะเพิ่งสวนกับแถวตรงกลางแถวโชจิกับเติ้งทั้งนั้นหมดเลยแล้วก็ไปดูตรงห้องชีพจรแล้วก็เห็นศพมีศพปอนขึ้นคนที่น่าสงสัยตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วก็คือโชจิ
คนร้ายก็คือ
สีสีส้มยังไงล่ะ
พี่บอสพี่ว่าเนี่ยพี่ทำเป็นแบบแกล้ง
กูไม่อยู่กับมึงมึงรู้ได้ไง มึงไม่ได้อยู่กับกูตอนนั้นมึงไม่อยู่
พี่บอกว่าพี่พี่สติ๊กให้ผมอยู่ตอนที่ผมไม่อยู่
ไม่นะ ไม่ double kill เกือบเกือบหนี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  นี่ไง
โอ้
หมดเลยพี่ผมบอกแล้วว่าทฤษฎีที่บอกโชจิฆ่านี่คือแบบมันใช่อ่ะแล้วมันก็แกล้ง เอ เอฟ เค ต่อเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หันทางนั้นอย่างเงี้ย
พี่ผมผมกลับไปยืนที่เดิมแบบเป๊ะๆ
แม่งเอ้ยคน
อุตส่าห์หวังดีเฝ้าให้กลัวโดนฆ่า
เอสพี่ขอโทษ
กูไม่ได้เป็นแต่มึงจะเจอฆาตกรอีกคน
คือแบบยืนแบบรู้เลยโอ้โหโชจิไม่ไม่ยอมไปจากกลุ่มละรอเลยยืนรอเลย ต้องปาดแน่นอน เอาละเจอกัน
ยังไม่ยินมุมอะไรกูทำไมเนี่ยเอาว่าเอาว่า งงงงเอาละคดีฆาตกรรมเริ่มในสามสองหนึ่งแรดพี่ป้าเขาไม่ไปไหนเลยวะเออเอาซี่เอาซี่เอาซี่ก็ไปดิครับไอ้พวกคนไม่ดีเอ๊ปาดดีไหมนะเอ๊ปาดจะโดนใครนะเอ๊เอายังไงดีอุ้ย
เออเรื่องเรื่องเรื่อง
อะไรอะไรขำขำอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครเห็นสีชมพูกับม่วงล่าสุดกันเมื่อไหร่บ้าง
กูไม่เห็นใครเลย
ผม
ผมไปซ่อมไฟกับเติ้งมา
อยู่อยู่กับสีเขียวสีน้ำเงินค่ะ
คือตอนนี้ศพอะมันตายสองคนคือผมไปเห็นตรงห้องประชุมอะครับไอ้ชีพจรอะ
พวกกูสามคนไม่ได้เดินไปไหนเลย
ใช่ไม่ได้เดินไปไหนเลยจริงๆอยู่ด้วยกันตั้งแต่ไฟดับจนไฟเปิด
แล้วนึงใครใครอยู่กันสามคนนะครับพี่ฝ้ายปอนใครอีกคน
น้อง
แสดงว่าคิดคิดว่าสามคนเนี้ยไม่ใช่แน่ๆแล้วศพอะมันตายแบบผมไม่รู้ว่า double kill หรือเปล่าแต่ว่าคือมันตายสองคนแล้วไม่มีใครเห็นเลยในที่เนี้ยผมก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นศพคู่เดิมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ตอนนี้ผมไม่ใช่ตอนนี้ผมเป็นนักสืบ ไม่ใช่ผมพี่โอ้โหพี่ผมเดินทำ quest ซ่อมไฟเนี่ยตาเนี้ยพี่บอส
พี่
ไม่นะ
เราต้องชนะ
พี่บอลฝากด้วยพี่
เอาเพื่อความชัวร์เดี๋ยวไปดูชีพจรอีกทีดีกว่าวะฆาตกรจะฆ่าได้เร็วอะไรขนาดนั้นปะวะ เฮ้ยทุกคนยังรอดฆาตกรน้องปะเนี่ยรอบเนี้ยฆาตกรน้องแน่ๆเลย <laughs> งงใจงงใจกับสายไฟ
ผมก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นศพคู่เดิมหรือเปล่าอะไร
โอ้ Hello ชีพจรกันหน่อยเร็วเออมีคนดูนี่คนตายทั้งสองคน เก่งมาก
บอส
หรือเปิดไมค์แน่หรือปิดไมค์คิดอะไรอยู่
มันโดนแล้ว
พูดนานมาก
กูพูดนานมาก
กูชอบประโยคนี้จัง
พี่ผมอยู่ตรงกล้องวงจรปิดแล้วเมื่อกี้ผมอยู่กับไอ้เติ้งผมกลัวไอ้เติ้งมากผมเลยไม่ไปไหนผมเลยเห็นคนว่าเห็นมีคนมองกล้องอยู่ผมก็เลยไปอยู่ตรงกล้องตลอดเลยเหรอแต่เติ้งแต่เติ้ง
กล้องด้วย
ตอนแรกกับเติ้งอยู่กับพี่แล้วก็พอพอไฟมันไฟไม่ทันสว่างเลยเติ้งหายไปแล้วอะแต่พี่อะไฟมันมืดไงพี่กลัวพี่ก็เลยอยู่ตรงนั้น
มันต้องฆ่าแล้วตอนนี้
ถ้าฆ่าผมถ้าผมเอาออกไปก็คือแพ้เลยนะ
ไม่มีใครโหวตฆาตกรได้ยังไง ไม่มีคนโหวตฆาตกรได้ยังไง quest ทำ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  quest quest อันนี้นานสุดเลยแล้วก็จะโดนปาดแปรดโดนไปแล้วรอบนึงด้วยให้ไม่ได้อย่างนี้สิเราต้องชนะ quest หมดแล้วเอ้ยโอ้โหแม่งจะมาตัด reactor อูซุยไม่นะ ไม่ป้าไม่ป้าป้า บอสสู้เขาบอสมันบอสสู้เขามันบอสมันบอสสู้เขาเออขึ้นไปขึ้นไป เย้
แม่งเอ้ย
คนมันจะฆ่าพี่อะเนาะแม่งกูอยู่ใต้กล้องแม่งก็มาบอกว่าผมก็ทำเหมือนกันกูแบบ กูกลัว
คือแบบผมแบบเชี่ยเอ้ยติดใต้กล้องเอาไงดีวะ
เออคือแบบ